สวัสดีครับวันนี้เรามาเฉลยแนวข้อสอบท้องถิ่น เพื่อเตรียมสอบท้องถิ่นในรอบต่อไปไม่ว่าจะเป็นการสอบแข่งขันบุคคลทั่วไปกรณีที่ยังไม่ได้เป็นข้าราชการ และสอบคัดเลือกสายงานผู้บริหารท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายต่างๆหรือตำแหน่งรองปลัด ในส่วนที่ต้องสอบภาคกฎหมาย ของอบต.ของเทศบาลของอบจ.และของเมืองพัทยาก็สามารถใช้ข้อสอบชุดนี้ไปเป็นแนวทางในการเตรียมตัวสอบได้สำหรับวันนี้เรามาเฉลยข้อที่แปดสิบหกกัน ข้อที่แปดสิบหกโจทย์ถามว่า ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับองค์กรอิสระ กไก่คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติมีวาระการดำรงตำแหน่งเจ็ดปี ขอไข่ผู้ตรวจการแผ่นดินมีจำนวนสามคนมีวาระการดำรงตำแหน่งเจ็ดปี คอควายคณะกรรมการ ป้องกันและปราบปรามการ ทุจริตแห่งชาติมีจำนวนเจ็ดคนมีวาระการดำรงตำแหน่งเจ็ดปี งองูคณะกรรมการการเลือกตั้ง มีจำนวนเจ็ดคนมีวาระการดำรงตำแหน่งเจ็ดปีจอจานคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินมีจำนวนเจ็ดคน มีวาระการดำรงตำแหน่งเจ็ดปีข้อนี้ตอบข้อไหนครับ อยู่ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่หนึ่ง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฉลยเลยนะครับข้อนี้ ข้อนี้ข้อที่ กล่าวไม่ถูกต้องก็เกี่ยวกับองค์กรอิสระก็คือข้อคอควายนั่นเองคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริต แห่งชาติมีจำนวนเจ็ดคนมีวาระการดำรงตำแหน่งเจ็ดปี ซึ่ง จริงๆแล้วมีเก้าคนนั่นเองครับข้อนี้จึงไม่ถูกต้อง เฉลยนะครับ อธิบายเฉลย ให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น อธิบายขยายความนะครับก็คือ อธิบายตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่หนึ่ง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วนที่สี่ คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ มาตราสาม สองร้อยสามสิบสองนะครับมาตราสองร้อยสามสิบสองบัญญัติว่าคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติประกอบด้วยกรรมการจำนวนเก้าคน ซึ่งพระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งตามคำแนะนำของวุฒิสภาจากผู้ซึ่ง ได้รับการสรรหาโดยคณะกรรมการสรรหา วรรคสอง ผู้ซึ่งได้รับการสรรหาต้องเป็นผู้มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ มีความรู้ความเชี่ยวชาญ และประสบการณ์ด้านกฎหมาย บัญชี เศรษฐศาสตร์ การบริหารราชการแผ่นดิน หรือการอื่นใดอันเป็นประโยชน์ต่อการป้องกันและปราบปราม การทุจริต และต้องมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งอย่างใดดังต่อไปนี้ด้วย วงเล็บหนึ่ง รับราชการหรือเคยรับราชการในตำแหน่งไม่ต่ำกว่าอธิบดีผู้พิพากษา อธิบดีศาลปกครองชั้นต้น ตุลาการพระธรรมนูญ หัวหน้าศาลทหารกลาง หรืออธิบดีอัยการมาแล้วไม่น้อยกว่า ห้า ปี วงเล็บสอง รับราชการหรือเคยรับราชการในตำแหน่งไม่ต่ำกว่าอธิบดี หรือหัวหน้าส่วนราชการ ที่เทียบเท่ามาแล้วไม่น้อยกว่า ห้า ปี วงเล็บสาม เป็นหรือเคยเป็นผู้ดำรงตำแหน่ง ผู้บริหารสูงสุดของรัฐวิสาหกิจ หรือหน่วยงานอื่นของรัฐที่ไม่เป็นส่วนราชการหรือรัฐวิสาหกิจมาแล้วไม่น้อยกว่า ห้า ปี วงเล็บสี่ ดำรงตำแหน่งหรือเคยดำรงตำแหน่งศาสตราจารย์ของมหาวิทยาลัยในประเทศไทยมาแล้วไม่น้อยกว่า ห้า ปี และยังมีผลงานทางวิชาการเป็นที่ประจักษ์ วงเล็บห้า เป็นหรือเคยเป็นผู้ประกอบวิชาชีพที่มี กฎหมายรับรองการประกอบวิชาชีพโดยประกอบวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องกัน และต่อเนื่องมาเป็นเวลาไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ปี นับถึงวันที่ได้รับการเสนอชื่อและได้รับการรับรอง การประกอบวิชาชีพจากองค์กรวิชาชีพนั้น วงเล็บหก เป็นผู้มีความรู้ความชำนาญและประสบการณ์ทางด้านการบริหารการเงินการคลังการบัญชี หรือการบริหาร กิจการวิสาหกิจ ในระดับไม่ต่ำกว่าผู้บริหารสูงของบริษัทมหาชนจำกัดมาแล้วไม่น้อยกว่า สิบ ปี วงเล็บเจ็ด เคยเป็นผู้ดำรงตำแหน่งตามวงเล็บหนึ่ง วงเล็บสอง วงเล็บสาม วงเล็บสี่ หรือวงเล็บหก รวมกันไม่น้อยกว่า สิบ ปี วรรคท้ายการนับ ระยะเวลาตามวรรคสองให้นับถึงวันที่ได้รับการเสนอชื่อ หรือวันสมัครเข้ารับการสรรหาแล้วแต่กรณีนะครับ ข้อ แปดสิบหก จึงตอบ ข้อคอควายนั่นเองก็คือคณะกรรมการ ป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติมีมีจำนวน เก้า คนนั่นเอง มีวาระการดำรงตำแหน่ง เจ็ด ปี ซึ่งอยู่ในมาตรา สองร้อยสามสิบสอง ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ แก้ไขเพิ่มเติม ฉบับที่หนึ่ง พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ท่านก็ลองไปอ่านทำความเข้าใจในมาตรา สองร้อยสามสิบสอง เพิ่มเติมนะครับ เพื่อจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น ถ้าท่านจะติดตามการเฉลยแนวข้อสอบข้อต่อๆไปท่านสามารถติดตามได้ที่ เฟซบุ๊ก ชื่อประพันธ์ เวารัมย์นะครับมีทั้งหมด สี่ เฟซบุ๊ก ด้วยกัน เฟซบุ๊ก ที่หนึ่งชื่อประพันธ์ เวารัมย์ เฟซบุ๊ก ที่สองชื่อประพันธ์ เวารัมย์ เฟซบุ๊ก ที่สองประพันธ์ เวารัมย์ เฟซบุ๊ก ที่สามประพันธ์ เวารัมย์ เฟซบุ๊ก ที่สี่ และช่องทางเพจชื่อประพันธ์ เวารัมย์ ในช่องทาง YouTube ชื่อบัญชีว่าประพันธ์ เวารัมย์แบ่งปันความรู้สู่ความก้าวหน้าในช่องทาง TikTok ชื่อบัญชีว่าประพันธ์ เวารัมย์ ภาษาอังกฤษก็ แอทประพันธ์สองห้าสองสาม แอท พี อาร์ เอ พี ยู เอ็น สองห้าสองสาม ก็ เป็นข้อสอบที่เป็นแนวทางในการเตรียมตัวสอบนะครับไม่ว่าจะเป็นการสอบแข่งขันบุคคลทั่วไปกรณีที่ยังไม่ได้เป็นข้าราชการและสอบคัดเลือกสายงานผู้บริหารไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายต่างๆหรือตำแหน่งรองปลัดในส่วนที่ต้องสอบข้อกฎหมายด้วย เป็นของไม่ว่าจะเป็นของอบตของเทศบาลของอบจและของเมืองพัทยาก็สามารถใช้แนวข้อสอบชุดนี้ไปเป็นแนวทางและเตรียมตัวสอบได้ก็คาดว่าจะรับสมัครเร็วๆนี้ไม่ว่าจะเป็นการสอบแข่งขันบุคคลทั่วไปสอบคัดเลือกท่านเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อจะได้ประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจไว้ ตั้งความหวังไว้ในส่วนที่ตำแหน่งที่ท่านจะสอบ สำหรับวันนี้เราเฉลยข้อที่แปดสิบหกไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ